ได้เลย
ใช่เหรอจำได้เหรอ
คำว่าบังก้า
จำได้ไอ้ดูดอดเนี่ยดูดอดเนี่ยมันเคยอยู่ตรงข้ามกับเราไงมันเล่นซิมไง
เหรอ
ใช่เหรอ
จัดหนักแม่งเลยสัตว์
ทีมเรานี่ไงเห็นไหม
นี่ไง
เห็นไหม ไอ้สัตว์
พวกมึงตั้งใจ
กูจะฆ่าไม่ได้เป็นประกาศ
อย่า
<laughs>
ทำไมมันเป็นคนไทยที่พูดไทยไม่ชัดวะ สงสัย
มึงยังถามไม่นั่นดิ โชนิชิโนะอะ
<laughs> อันนั้นมันเป็นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นที่คนไทยภาคแต่คนไทยภาคไม่ชัดอ่ะ มัน
เพื่ออะไรวะ
ลึกลึกล้ำกว่าอีกนะเว้ยทำไมคนไทยถึงพูดไม่ชัด
เออ common sense มันมันคืออะไรวะ คือในเรื่องมันมันมันเป็นคนไทยใช่ไหมชื่อคุณแก้ว
<laughs>
แล้วเอาคนญี่ปุ่นมาแสดง แล้วทำไม
ใช่แต่เอาคนไทยมาพากเพื่อให้เป็นคนไทยแต่พากให้พูดไม่ชัดคือเหี้ยอะไร
แล้ว
แต่ที่แน่ครับ ไลฮาร์ดยืนนิ่งออก
อยู่ยังอยู่
เนี่ยมึงลองตั้ง status ให้แบบคนตั้งคำถามกันนี้ไหม ก็มันมันดูมันดูแบบเออน่าน่าสนใจนะวะ
น่าสนใจ
คือมันเหมือนว่าเขาอยากจะ present โชนิชิโนะแต่ว่าแบบเขาก็ลืมไปว่า เขาในเรื่องมันเป็นคนไทยเปล่าวะ
ใช่
มันก็เลยแบบกะเอาแบบ
เฮ้ย
ใครเข้ามาข้างหลัง
ปาดไฟไม่โดนเลย ชาติจริงชีเลยวิชาจริงชีเลย มีป้อมด้วยเหรอ
เตี้ยอะไรของมึงไอ้เตี้ย
ต้องเป็นแรงแค่ไหนถึงจะเล่นป้อมทีมบุก โลแตกโลแตก
โลแตกระวัง โอ้ยเหี้ยโคตรแรง โอ้
ไม่ได้ เล่นง่าย Revive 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 หนึ่งตัวไม่ได้อีกแล้ว โลแตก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  โลแตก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 
แต่ก็ปล่อยปล่อยเราแต่
ไปคามิโอระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
เอาเอา
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนู้นอ่ะมุมมุมกล้องมันมุมกล้องมันเนี่ย
เอา ชิบหายแล้วตายหาหมด เรียบร้อยจบ
ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว ถอยถอยเมอร์ซี่ถอยเข้า point ไปเลย ถ้าค่าเข้าได้มันไม่เข้ามาว่ะ
อ่ะทีมกูนี่มึงจะทำให้ทีมกูเป็นไงได้บ้าง
และใครกลางโล่ตรงนั้น คือ เพื่ออะไร
กังโลตื่นเต้นนะ
มันไม่เข้ามาว่ะคุณผู้ชม ขวาบนมีฮันโจ
มารออาส่งว่ะ
ไม่จริงอ่ะ
รอเกจิยังไม่ใช้อันตีเลยนะ
เอออาก้นเนี่ยอาก้นรวมกับเกนจิจบเลย
งั้นกูจะอยู่ห่าง
ไงมาแล้วหนึ่งศพ
สวยแล้ว
<laughs> เสีย
แตก
ไม่มีริว
โดนตัวดูด
ไม่มีริวจีนนี่จบเลยนะริวจีนมานี่จบเลยนะ
ๆไม่เดี๋ยวเดี๋ยวสกัดริวจินให้
จังอยู่ไหนเอ่ย โล่ชาร์จโลกอ่ะ มันเกือบเสียน่ะ
โอ้ยเหี้ยหายแล้ว
แจกไปหลายอันติแล้วนะเมื่อกี้ มีเอาแล้ว เฮ้ยอะไรเมอร์เข้ามาไหม
เมอร์ซี่บอกกูไม่ไหวแล้ว
มีใครอยู่บ้างเนี่ย แท็บแท็บแท็บช่วยด้วย มันชุบ
มึงก็
อุ้ยเกือบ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 
ทุบต่อหน้ากูเกินไป
โล่เจ้
เกจิเมื่อไหร่มันจะปล่อยริวจินวะ
สี่สิบวิ
รอยัด
ต้องเวฟนี้แล้ว
รอยัดเว้น
ชาร์จโล่ก่อน โลเต็มแล้วค่ะ
ระวังเอาก้นนะอย่ารวมกันเยอะ
ใช่ ให้กูโดนคนเดียว เฮ้ย ค่าหนึ่งว่ะคุณผู้ชม มันจะชุบไหม ชุบจริง ชุบอยู่ ชุบจังอยู่ นั่นไง
เอาแล้วแล้วแล้ว
รวมแล้ว รวมแล้ว รวมใครไม่รู้ ว้าย แต่แล้วรวมใครไม่รู
เอารวมเป้า รวมอะไรวะ
้
มันมาแล้วมันมาแล้วเบียดคุณเอ
อุ้ย นานี่ พุ่งไกลเกินคุณผู้ชม
ไรฮาร์ดกูไปไหนวะ
พุ่งไกลเกินนะครับ
ไรฮาร์ดกูพุ่งไปไหนวะ
ครับ
เสียงไมค์พี่ชัดปะไว้น้องรัก
ชัดสิจ้า
แม่งทักทุกคนเลยไอ้เหี้ยขอให้แม่งพังไอ้เหี้ยแล้วเคลมไม่ได้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนของได้อยู่เจ็ดวัน
ขอให้แม่งวันที่แปดไอ้เหี้ย
<laughs>
มีหลักฐานด้วยนะ มีหลักฐานอยู่ในนี้ด้วยนะ
ขอโทษนะคะเลยวันแล้วค่ะเราไม่สามารถเคลมให้คุณได้นะคะ
โอ้ไอเด็กเหี้ย
สาธุไอ้สัตว์
เขาบอกเล่นเกมเร็วตามฉันมา
อะไรอ่ะใครพูด
อ๋อเขาจะเปิดวาร์ปแล้วเราบุกเข้าไปเปล่า
Tell Dare to the point เขาบอกอะ
Tell to the point
Quick Game เอฟเอฟ มี
เขาบอกว่ายับไง
เอฟเอฟแปลว่า Final Fantasy มีเหรอวะ
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่
อ้าวแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็ Final Fantasy มีไง
เอาดีๆดิ
Fuck Face มี
Fuck face ตะลึ่งไอ้เหี้ย
Follow Follow
Fuck face เหมือนเทศกาล music ยังไงไม่รู้ไอ้
เออ ที่เขาฉายที่ Big Mountain นั่นแหละ
ไม่รู้เรื่องอะไรก็พูดไป
เขาบอกออแทงหน่อย
อ๋อแท้งเลยเหรอ
Just kidding เขาบอก
เล่นด้วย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 
เขาบอก just kidding ไง
โอ้แต่เอาแท้งนะเอาแท้งจัดไป จัดไปจัดไปเอาแท้ง
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
เฮ้ยเราก็เก่งนะ เราก็กล้านะ ฝั่งนู้นกดแท็บมานี่คงเหวอกูบอกให้
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อีใหม่ใหม่
อ่ะกลางโลกกลางโลก
เข้ายัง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 ไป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 
ใหม่ใหม่
ไหนว่าโลก เข้าแล้วเข้าแล้ว เอาได้เฉย มันไม่ถอยมาคุณผู้ชม เอา
อุ้ยใหม่ใหม่
เอ
ใหม่ใหม
เออ
อ
่
ไอ้เหี้ยนี่ก็ react เกินเหตุ
<laughs> อย่าว่าน้อง
อ๋อ
ต้องเป็นช็อตที่แม่งตีแน่ๆ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนุน
โว้
ลอยหนึ่งทีฟึ่ม
โถ่เอ้ย
ก็มันใครมันกดลอยให้เจได้ติดแท็บโชว์แบบอืม
ทุบต่อหน้าเลย
จุ๊บต่อหน้า
จุบต่อหน้ากูจริง